วันนี้ก็มาเรียนรู้เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง นะฮะเรื่องเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นเรื่องกฎแห่งกรรม หรือ กรรมสิบสองอย่าง ก็อาจจะวิชาการอะไรนิดนึง แต่ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราควรรู้กันเนี่ย อันนี้จริงเรื่องกรรมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในอจินไตยสี่อย่าง คือ คิดแล้วมีสิทธิ์เป็นบ้าได้ อจินไตยเนี่ย เช่นบอกเราทานผักชิ้นนี้ทานหมูชิ้นนี้แล้วมันกลายเป็นอะไรของร่างกายนะ มันก็ตอบยากระดับหนึ่ง เรื่องกรรมกันเป็นเรื่องที่ซับซ้อน มีความสลับซับซ้อนเป็นอย่างยิ่งเลย แต่แม้กระนั้นก็ ในพุทธศาสนาเราเนี่ย อรรถกถาจารย์ทั้งหลายมีพระพุทธโฆษาจารย์ พระอาจารย์เจ้าในภายหลังเนี่ยเป็นต้นก็พยายามอธิบาย เป็นหลักเป็นเกณฑ์อะไรมากขึ้นให้เข้าใจมากขึ้นเนี่ย กฎแห่งกรรมก็คือกฎของการกระทำ เป็นกฎแห่งเหตุแห่งผลแล้วก็เป็นกฎของธรรมชาติ จะหลีกพ้นไม่ได้ เหมือนเราขว้างฟุตบอลไปมันก็กระเด็นไป ตามกำลังตามแรงของเรา ที่ขว้างออกไปเนี่ย ในกรรมสิบสองอย่างเนี่ยถ้าแบ่งเป็น หลักๆก็ได้สามประเภทใหญ่ๆ คือหนึ่งกรรมให้ผลตามหน้าที่ก็สี่ อย่างย่อยเนี่ย สองกรรมให้ผลตามลำดับกำลังอีกสี่อย่าง แล้วก็สามกรรมให้ผลตามกาลเวลานี่ก็อีกสี่รวมเป็นสิบสองเนี่ย กรรมที่ให้ผลตามหน้าที่สี่อย่างมีอะไรบ้างเนี่ยเช่นหนึ่งชนกกรรม คือกรรมทำหน้าที่นำสัตว์ไปเกิด ที่เคยกล่าวในสัปดาห์ก่อนๆนู้นนะฮะว่าไปเกิดมีสี่ประเภทนะ ชลาพุชะเกิดในครรภ์อัญชชะจากในไข่สังสีรชะเกิดจากเท่าใคร โอปปาติกะผุดเกิดขึ้นมาเนี่ย ก็อยู่ที่ว่าจะนำไปเกิดในประเภทไหนแบบไหนในสี่อย่างเนี้ย เรามีทั้งฝ่ายกุศลแล้วก็ฝ่ายอกุศลนะคือทั้งดีแล้วก็ไม่ดีเช่นไปเกิดเป็นชาวสวรรค์ก็ฝ่ายดีฝ่ายกุศลไปเกิดเป็นสัตว์นรกอันนี้ก็เป็นฝ่ายไม่ดีอกุศลไปนะ สอง เรียกว่าอุปัฏฐัมภกกรรม หรือบางทีก็ใช้คำว่าอุปัฏฐัมภกกรรมเนี่ย คือกรรมสนับสนุน อันนี้ก็จะสอดคล้องกับชนกกรรมชนกกรรมนำไปเกิด ดี อุปถัมภกกรรมนี้ก็สนับสนุนให้ดี ถ้าเกิดชนกกรรมไปเกิดไม่ดี อุปถัมภกกรรมนี้ก็ ไปเสริมให้ไม่ดียิ่งขึ้น อันหน้าที่ของอุปถัมภกกรรมนี่ก็มีหน้าที่สนับสนุนชนกกรรม กรรมนำไปเกิดเนี่ย มีทั้งฝ่ายกุศลและก็ฝ่ายอกุศลเช่นเดียวกันเนี่ย สามเรียกว่าอุปาปีลกกรรม กรรมทำหน้าที่บีบคั้น ก็มีหน้าที่ตรงข้ามกับชนกกรรมกับอุปถัมภกกรรมเนี่ย แต่เป็นการบีบคั้นอย่างช้าๆ ไม่รุนแรงไม่เฉียบพลันเนี่ย และเช่นเดียวกันก็มีฝ่ายทั้งกุศลด้วยแล้วก็อกุศลด้วย สี่ อุปฆาตกรรม เนี่ยกรรมตัดรอน อันนี้ก็มีหน้าที่ตรงข้ามกับชนกกรรมอุปถัมภกกรรม แต่ก็จะสอดคล้องกับอุปปีลกกรรมเนี่ย แต่จะต่างกันตรงที่ส่งผลรุนแรง รุนแรงมากเลยมีทั้งกุศลและอกุศลด้วย ยกตัวอย่างเช่น ในกรรมที่ให้ผลตามหน้าที่นี้นะฮะ สมมติคนหนึ่งเนี่ยเกิดมาไม่ดีเกิดมายากจนเกิดมาตระกูลต่ำเนี่ย อันนี้ก็เป็นชนกกรรม นำมาเกิดใช่ไหมเกิดมาในภาวะที่ไม่ดีเนี่ย อุปถัมภกกรรมคือกรรมสนับสนุนเนี่ย ก็จะสอดคล้องแล้วเพราะอันนี้เกิดมาไม่ดีก็คือต้องทำให้มันแย่ยิ่งขึ้น จนจนยิ่งขึ้น แย่แย่ยิ่งขึ้น ส่วนอุปปีลกกรรมกรรมบีบคั้นเนี่ย มันตรงข้าม ก็คืออันนี้แย่ก็เลยทำให้ดียิ่งขึ้นเมื่อกี้จนแล้วก็เลยทำให้อ่าพอมีสตงสตังใช้ขึ้นมาบ้าง ส่วนอุปฆาตกรรม กรรมตัดรอนอันนี้ก็จะรุนแรงยิ่งขึ้นในกรณีนี้ก็คือสนับสนุนให้ เกิดชีวิตดีขึ้นรวยขึ้นมาอย่างผิดหูผิดตาเลย จากที่แรกๆแย่จังเลยนะอันนี้โอ้โหดีขึ้นมามากเลย เพราะฉะนั้นมันบ่แน่หรอกนายนะทุกอย่างมันขึ้นลงได้ปรับเปลี่ยนได้ ไอ้ที่เราว่าแย่ๆตอนนี้นะ มันไม่แน่หรอกโอ้มันเดี๋ยวมันดีขึ้นมาได้อย่างมหาศาล เราอุปฆาตกรรมเนี่ยนะ ขึ้นมาเนี่ยปุ๊บโอ้โห ดีทันควันเลย กรรมประเภทสองประเภทหลักที่สองก็คือกรรมที่ผลตามลำดับกำลัง มีสี่อย่างเนี่ย ที่คนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเราชาติหน้าหรืออะไรมันจะส่งตอนไหนอะไรยังไงทำแบบไหนถึงจะได้บุญแรงๆเร็วๆนะฮะ ก็มาศึกษาตรงนี้นะ คือหนึ่งคารุกรรมอย่างนี้กรรมหนัก ก็มีทั้งกรรมหนักฝ่ายดีและก็ฝ่ายไม่ดี อันนี้ส่งผลก่อนเลยฮะส่งอันดับแรกเลย ถ้าฝ่ายอกุศลมีสองอย่างใหญ่ ก็คือพวกมิจฉาทิฏฐิ ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิดิ่งเขาเรียกว่านิตยะมิจฉาทิฏฐิ กับสองคนที่ทำอนันตริยกรรมห้าอย่างเนี่ยเช่นฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำพระเจ้าห่อเลือดทำสังฆเภท มีตัวอย่างเยอะแยะในสมัยพุทธกาลเนี่ย มีคนโดนธรณีสูบ ยุคพุทธกาลเนี่ยโอ้โหเยอะ เยอะเหมือนกันนะฮะ เช่นใครเช่นนางจิญจมานวิกา อันนี้ก็ใส่ร้ายพระเจ้าใช่ไหมว่าไปท้องกับพระเจ้า พระสุปปพุทธะที่เป็น เสด็จพ่อของพระเทวทัต แล้วก็ไปขวางการบิณฑบาตของพระเจ้ากับพระสาวกพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย ไอ้กรรมนี้กรรมหนักฮะโอ้โดยโดนธรณีสูบเลย สามพระเทวทัตนี่เราก็ได้ยินได้ฟังกันบ่อย ก็ทำพระพุทธเจ้าห่อเลือดทำร้ายพระพุทธเจ้าเนี่ยแล้วก็ทำสังฆเภท โดยทำอนันตริยกรรมเบิ้ลเลยฮะ เช่นนันทมานพ ท่านนี้ก็ข่มขืนนางอุบลวรรณาเถรี ซึ่งเป็น อัครสาวกเบื้องซ้ายเลือดด้านฤทธิ์นะ โอ้โหพอศึกษาแล้วเรื่องกรรมเนี่ยมันซับซ้อนมัน มันแปลกอ่ะ ก็เหมือนของพระพระฝ่ายซ้ายอัครสาวกเบื้องซ้ายพระโมคคัลลานะ ก็โดนทุบกระดูกแหลกเลย นั่นขนาดเลิศขนาดนั้นแล้วอะถึงข่าวกรรมมันมาส่งผลเนี่ย อันนี้เหมือนกันนางอุบลวรรณาเถรีขนาดเป็นอัครสาวกฝ่ายภิกษุณีเนี่ย เหมือน พระโมคคัลลานะอย่างนั้นเลยก็ยังโดนเนี่ยพระทุสรายอย่างเงี้ย แต่คนนี้ก็เลยเนี่ยโดนธรณีสูบไปเลยฮะ หรือนันทยักษ์ยักษ์ตนหนึ่งเนี่ยเห็นพระสารีบุตรนั่งสมาธิอยู่ ความไม่รู้อะบอกเพื่อนยักษ์เลยนะเฮ้ยนี่ใครเนี่ยมานั่งตรงนี้เนี่ยนะ คันมือคันไม้อยากจะตีหัวจังเลยนะฮะ ยักษ์ด้วยกันก็ห้ามว่าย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 านี่ไม่สนใจอะไปตี นะฮะ ไอ้กรรมหนักเนี่ยเลยถูกธรณีสูบเลยฮะ ไปสู่อเวจีเลยนั่น นั่นมิจฉาทิฏฐิดิ่งเนี่ย นั่นคือกรรมหนักฝ่ายไม่ดีครุกรรม ส่วนครุกรรมฝ่ายดี ก็มีอันนี้ส่งผลก่อนเลย จะทำบาปอะไรมากแค่ไหนก็ตามทีถ้าทำครุกรรมฝ่ายดีนี้ บุญดีนี้ส่งก่อนเลยฮะ นี่น่าศึกษา ก็มีสองอย่างคือหนึ่งทำรูปฌานเกิดขึ้นรูปฌานสี่ถ้าในพิธรรมท่านก็มีรูปฌานห้า มีปัญจมฌานเพิ่มมาเนี่ย กับสองอรูปฌานสี่ พูดง่ายฝึกสมาธิฝึกให้มากเข้ามากเข้ามากเข้า เข้าถึงฌาน ฝึกมากเข้ามากเข้าเข้าถึงธรรมกาย ธรรมกายนี่สูงกว่าฌานอีกนะสูงกว่าอันนี้อีกก็จะเป็นครุกรรมฝ่ายดีที่ แรงมากเลย ทำกรรมหนักอะไรมาหมดจบกันไปเลย เหมือนองคุลีมาน พระองคุลีมานที่ฆ่าคนมาเยอะๆเลยคนมามากมายเลย พอถึงไกลทำอรหันต์ปุ๊บในกรรมนี้มันแรงไง พอเป็นพระอรหันต์เรียบร้อยหมดเลยทุกอย่าง นะไปเสวยสุขอย่างเดียวจบกันเลย กรรมให้ผลตามลำดับประเภทที่สองเรียกอาสัญญกรรมคือกรรมใกล้ตาย สมมติคนหนึ่ง กรรม หนักเนี่ยไม่ได้ทำถ้าฝ่ายบุญฝ่ายบาปไม่ได้ทำตายไปแล้วแล้วจะไปไหนก็ต้องดูข้อนี้ฮะอาสัญญกรรมกรรมใกล้ตายเนี่ย จะส่งผลเป็นลำดับที่สองเลย ก็เช่นเดียวกันมีทั้งฝ่ายกุศลและอกุศลคือไปดีและก็ไม่ดี เป็นกรรมที่ทำในเวลาใกล้ตาย หรือกรรมที่ระลึกนึกถึง เวลาใกล้ตายเนี่ย ถ้าอุปมาเหมือนโค ที่มาทีหลังเนี่ย โคที่มันแน่นๆมาทีหลัง พอเปิดข้อเสร็จโคที่มาหลังกลับออกไปก่อน ไอ้กรรมนี้มันมาทีหลังคือเกิดตอนใกล้ตาย แต่ว่าจะส่งผลก่อนออกไปก่อนเนี่ย ตัวอย่างเช่น พระพ่อของพระโสนะ ในอดีตท่านก็ทำความชั่วทำความไม่ดีมาเยอะมากเลย แล้วท่านพระโสนะเถระก็ชวนคุณพ่อที่บวช ชวนที่ก็เลยไม่เต็มใจนะฮะเกรงใจ ไม่เต็มใจบวช ภายหลังก็ ป่วยฮะอาพาธ พออาพาธใกล้ตายใกล้มรณภาพเนี่ย เห็นภาพนรก เห็นภาพสัตว์นรกเห็นภาพสุนัขอะไรเนี่ยมา พระโสนะท่านก็รู้แล้วโอ้ยแย่แล้ว นะพระพ่อเนี่ยจะแย่แล้วเนี่ยนะ ก็เลยรีบเปลี่ยนจิตท่าน เลยเอาดอกไม้ธูปเทียนเลยอ้าว เนี่ยพระพ่อให้บูชาพระเจดีย์ พอบูชาพระเจดีย์ปุ๊บจิตก็เริ่มใส ปุ๊บก็เลยมรณภาพ พอสิ้นไปไปเกิดบนดาวดึงส์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ชิงจากนรกเลยฮะแป๊บเดียวเองนะ สั้นๆนั่นเอง นั้นกรรมใกล้ตายเนี่ยสำคัญมากใครมี เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายอะไรก็ตามทีที่ใกล้ละโลกตัวเนี้ย ตอนท่านนึกถึงดีๆสิ่งดีๆความดีงามให้ออกให้ได้ฮะ บุญดีๆกรรมดีๆตัวนี้ก็จะส่งผลก่อน ให้ไปเสวยสุขที่ดี แต่นี้ถ้าเกิด กรรมใกล้ตายก็ไม่ได้ทำอีก ถึงไม่ได้นึกอีกนึกดีก็ไม่ได้นึกนึกไม่ดีก็ไม่ได้นึก กรรมอันที่สามก็จะคอยส่งผลให้ก็คือ อาจินกรรม คือกรรมที่ทำสม่ำเสมอ เป็นประจำนี่แหละ จะส่งผล เช่นในกรณีที่คน โดนอุบัติเหตุตายฮะ เกิดกรรมดีฝ่ายหนักก็ไม่ได้ทำไอ้กรรมใกล้ตายก็ไม่ไม่ทันคิดอะไรอ่ะจู่ๆปุ๊บก็โดนอุบัติเหตุรถยนต์เลยเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะ ก็อาจินกรรมนี่แหละจะส่งผลแล้ว ใครทำกรรมดีบ่อยๆบ่อยๆเรื่อยๆมันจะนึกออก อ๋อเราเคยทำดีแบบนี้แบบนี้ เช่นมีพระภิกษุรูปหนึ่ง ก็เป็น case study ของวัดเรานี่เองฮะ พอท่าน โดนอุบัติเหตุรถยนต์ฮะ ป๊บก็ นิ่งๆอยู่ ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าตัวเองท่านมรณภาพไปแล้ว แต่พอคุยกับใครเอ้ยไม่มีใครคุยด้วย ก็กลับวัดในความคุ้นวัดใช่ไหมฮะเป็นพระก็กลับวัด ถ้าเป็นเราคงกลับบ้าน <laughs> ใครบ้างงานไหนมาบริษัทนี่นะฮะ มาเซ็นชื่อตอกบัตรนะฮะเอ๊ะทำไมชื่อไม่ขึ้นนะฮะ พยายามตอกบัตรอยู่นั่นแหละฮะ นี่ก็ ไปวัดฮะพอไปวัดก็คุยคนนู้นคนนี้ไม่มีใครคุยด้วยฮะเออรู้ว่าอ้าวเรา มรณภาพแบบนี้รู้ตัวฮะ แล้วความที่นึกถึงบุญออกไงเพราะทำบุญประจำ เป็นพระเนี่ยทำความดีประจำนึกออกก็เลยส่งผลให้สุดท้ายก็ไปดุสิตบุรีวงวิเศษได้ นั้นกรรมประจำสม่ำเสมอเนี่ยสำคัญ นะแม้จะส่งผลระดับสามนี้ก็ตามทีนะแต่มันมีความสำคัญมากนะ สำคัญมากทีเดียว นั้นให้เราทำกรรมตัวนี้สม่ำเสมอ โดยเฉพาะพรรษานี้นะฮะ ใครอยากทำความดีอะไรให้นึกๆไว้เลย ใครอยากรักษาศีลแปดใครอยากจะนั่งสมาธิใครจะทำความดีอะไรให้ทำซ้ำๆอย่างนี้ ในช่วงเข้าพรรษา หรือเราโชคดีที่มีการจัดปฏิบัติธรรมอย่างนี้ประจำทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์เนี่ยนะ ก็อาจจะตั้งใจว่าทุกสัปดาห์ไม่ขาดเลย จะมาปฏิบัติธรรมตลอดพรรษา มันก็ไม่ยากนะ พรรษาหนึ่งสามเดือน เดือนหนึ่งสี่ครั้ง สามเดือนก็สิบสองครั้งเอง นะสิบสองครั้งนี้ไม่ให้ขาดเลยอาจจะมาปฏิบัติธรรมไม่ได้ตลอดอย่างเงี้ยเป็นต้น ก็จะเป็นกรรมดีสม่ำเสมอจินตกรรมที่ดีของเรา กรรมที่ให้ผล อันที่สี่คือกตัตตากรรม กรรมที่ไม่มีเจตนา ทั้งฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีเนี่ย จะส่งผลอันดับสุดท้ายเลยฮะอันดับที่สี่เลย ฝ่ายดีก็มีฝ่ายไม่ดีก็มี ส่งผลได้ แต่จะอ่อนสุดฮะกรรมที่ไม่ไม่เจตนาทำ แต่ก็มีผลอยู่ก็ดูเบาไม่ได้อีก เช่นมีคุณพ่อคนหนึ่งไปกินข้าวมา กินเสร็จปุ๊บอาหารเป็นพิษ ตาย ถึงคราวจะตายมันง่ายง่าย แค่กินแค่นี้เองอาหารเป็นพิษท้องเสียอย่างนั้นอย่างนี้ไปอ่ะตายเลยฮะ ก็กรรมในอดีตก็ปรากฏว่า ไปเกิดเป็นเด็ก ที่บ้าน เลี้ยงวัวเลี้ยงควายพวกนี้ แล้ววันหนึ่งควายเป็นแผล เป็นแผลและตัวเองเป็นเด็กไม่รู้เรื่องก็สงสารนะ เห็นยุงเห็นอะไรมา กัดมันก็สงสาร เลยเอายาฆ่าแมลง ทาให้ ช่วยฮะมันมีแมลงอะไรมาตอมเต็มเลยฮะแมงวันแมงวันยุงยึงอันนี้มาทายาฆ่าแมลงมาทาแผลให้พอทามันก็ยิ่งแสบใหญ่เลยฮะยิ่งแสบยิ่งทรมาน ไอ้ควายเพื่อนตัวอื่นก็มาช่วย ช่วยเลีย เลียแผลให้เพราะว่าตายหมู่เลยฮะ สามตัวตายเรียบเลย บอกกรรมนี่แหละ ไม่มีเจตนาจะฆ่าเลยนะฮะ มีหนำซ้ำเจตนาลึกๆดีด้วยซ้ำนะ แต่ถึงคราวมันก็ส่งผลให้ตัวเองถึงเวลาท้องเสีย อาหารเป็นพิษตายได้ กรรมไม่เจตนา นี่กรรมใหญ่ประเภทที่สาม คือกรรมให้ผลตามกาล มีสี่ประเภทย่อย สี่อย่างย่อยนะ หนึ่งทิฏฐธรรมเวทนียกรรม กรรมที่ให้ผลในปัจจุบัน อันนี้ทุกคนจะอยากได้หมดเลยฮะ อยากได้มันก็จะบ่นนะโอ้ยเข้าวัดมาหลายปีทำบุญก็หลายปีแล้วทำไมบุญยังไม่ส่งผลสักทีเลย เนี่ยเพิ่งมีคนบ่นไม่กี่วันเองนะหมอหลวงพี่เนี่ยโอ้ยหนูเนี่ยเข้าวัดมาตั้งหลายปีดูทำธุรกิจทำไมมันแย่นะเปิดร้านอะไรก็เนี่ยขาดทุนอะไร หลวงพี่บอกโอ้ยมันต้องทำหลายชาติมันไม่ใช่หลายปี หลายปีมันดูเหมือนเยอะในชาตินี้แต่ชีวิตมันเกิดมามาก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 มันนับชาติไม่ถ้วนเลย มันไอ้หลายปีเนี่ยมันแค่นิดเดียวเป็นจุดเล็กๆนิดเดียวมันต้องทำหลายหลายชาติ มากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อย นั้นอย่าท้อทำไปเรื่อย บุญนะไม่เคยทิ้งใคร มีแต่คนจะทิ้งบุญ บุญไม่เคยทิ้งคนนะมีแต่คนทิ้งบุญนะ ทิ้งไปก่อนเลย นั้นต้องใจเย็นๆยังไงบุญส่งผลแน่ใจเย็นๆเนี่ย แต่นี้บุญที่ส่งผลในปัจจุบันเนี่ยมีสองประเภทหลัก คือปริปักกะทิฏฐธรรมเวทนียกรรม การที่ให้ผลในเจ็ดวันเลยโอ้โหอันนี้ชอบ เนี่ยชอบเลยต่อให้เป็นยาลดความอ้วนได้ผลเจ็ดวันแล้วก็ยิ่งชอบเลยฮะ อะไรที่เร็วๆวันนี้โดนๆไวๆชอบ สองอปริปักกะทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ให้ผลเกินเจ็ดวันแต่ก็ภายในชาตินี้ ที่ผลรวดเร็วเลยในองค์ประกอบก็หลายอย่าง อย่างหนึ่งก็คือต้องเป็นบุญที่พิเศษมากเลย พิเศษมากเช่น ทำบุญกับถูกเนื้อนาบุญ เช่นครั้งหนึ่งของครอบครัว นายปุณณะกับภรรยาเนี่ย พระสารีบุตรท่านนั่งสมาธิ เข้านิโรธสมาบัติเจ็ดวันเนี่ยโอ้จิตท่านบริสุทธิ์มากเลย ออกมาออกมาเสร็จปุ๊บก็นึกว่าจะโปรดใครใครคือ เจ้าของบุญครั้งนี้เนี่ย ก็รู้เลยครอบครัวนายปุณณะ ก็เป็นชาวนาเนี่ยนะ นี่ก็ไปเลยฮะพระสารีบุตรไปเลยพอไปพบไปเจอสามีคือนายปุณณะก่อนนายปุณณะก็ ถวายไม้ชำระฟันมันไม้สีฟันเงี้ยเนี่ย ไม้เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวอินเดียก็มีเป็นไม้นะแล้วเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว ไม่มีแปรงสีฟันอย่างของเราปัจจุบันเนี่ยแต่เป็นไม้นิ่มๆเนี่ยเคี้ยวเคี้ยวก็เคยลองเคี้ยวดูกัน นะฮะ แล้วก็ถวายน้ำบ้วนปาก มันยังเช้าอยู่เนี่ย ต่อพระสารีบุตรเดินมาอีกปุ๊บก็เจอภรรยานายปุณณะ ภรรยานายปุณณะเนี่ยตั้งใจเอาอาหารเนี่ย มาให้นายปุณณะทาน ในที่นาเนี่ย มาทำนาแต่เช้าเลยนะ พอเห็นพระสารีบุตรก็เกิดจิตเลื่อมใสก่อนจิตเลื่อมใสพอเลื่อมใสปุ๊บก็เลยเอาอาหารที่จะให้นายปุณณะ มาถวายพระสารีบุตร พระสารีบุตรแล้วก็ได้รับอาหารนั้นไปให้ศีลให้พรไป แล้วภรรยาก็เลยกลับไปบ้านใหม่อีกรอบหนึ่งไปทำอาหาร แล้วก็มาให้นายปุณณะอีกทีหนึ่งซึ่งมันก็จะสายขึ้น พระสายก็บอกนายปุณณะว่าเนี่ยเนี่ยที่มาสายเพราะว่าเมื่อกี้ทำอาหารมาแล้วแหละมาเจอพระสารีบุตร ก็เลยถวายท่านไป โกรธฉันหรือเปล่าเนี่ย นายปุณณะบอกอ๋อไม่ไม่โกรธเลยดีแล้วโมทนาไว้ดีดีดี ฉันก็เจอพระสารีบุตรก่อนเธออีกแต่เช้าเลยทั้งเลยถวายไม่ชำระฟันที่ท่านถวายน้ำบนปากให้ท่านเนี่ยโอ้ ดีเลยนะท่านก็โมทนาบุญกันใหญ่เลยโอ้ดีดีปลื้มใจ มีความปลื้ม พอใจที่ปลื้มปลื้มอยู่มองที่นามองมองเฮ้ยทำไมมันแสงมันสะท้อนตาแปลกๆมันทองทองแทงแทงตาไงไม่รู้ เลยเดินไปดูใกล้ๆพอดูปุ๊บเอ้า ที่นาที่ไถเอาไว้เนี่ยขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นทองคำหมดเลย เป็นทองคำเลย โอ้โห ดูเอ้ามันกระทอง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 หมดเลย สุดท้ายก็ไปเลยบอกพระราชา พระราชาก็มาดูมาตรวจดูโอ้โหใช่เลยทองคำ เลยตั้งนายปุณณะเป็นมหาเศรษฐีประจำเมืองเลย นี่ให้ผลทันที ให้ผลทันทีเนี่ยก็มี แต่มันจะน้อยไง มันไม่ง่ายเพราะฉะนั้นเคสอย่างนี้มันเกิดขึ้นยากงั้นเราใจเย็นๆทำไปเถอะ นะบุญจะทำไปยังไงบุญส่งผลแน่ บาปที่คนทำไม่ต้องห่วงอะยังไงแม้เราไม่แช่งเขาเขาก็ต้องรับกรรมแน่นอนแหละ กรรมที่ให้ผลตามกาลประเภทที่สองคือ อุปชเวทนียกรรม อุปชเวทนียกรรมเนี่ยก็คือกรรมที่ให้ผลในชาติหน้า ก็คืออะไรก็คือครุกรรมนี่เองที่อธิบายไปเมื่อกี้ ครุกรรมฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีฝ่ายไม่ดีก็มิจฉาทิฏฐิกับอนันตริยกรรมห้าอย่าง ฝ่ายดีก็ทำฌานให้เกิดขึ้นทั้งรูปฌานอรูปฌาน เพื่อให้ฝึกสมาธิ อันนี้ก็จะรับประกันว่าส่งผลชาติหน้าแน่นอนเมื่อทำครุกรรม จะครุกรรมฝ่ายดีหรือฝ่ายไม่ดีก็ตามชาติหน้า รู้กันเห็นผลแน่นอนชัดเจน กรรมประเภทที่สามก็คืออปราปริยเวทนียกรรม กรรมที่ให้ผลตั้งแต่ชาติที่สามเป็นต้นไป ชาติสามชาติสี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนได้มันหมดแรงเนี่ยถ้ายังไม่หมดแรงก็นู้นเลยไปถึงพระนิพพานนู้นเลย ก็มีทั้งฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีฝ่ายกุศลและอกุศลเนี่ย กรรมประเภทสุดท้ายคืออโหสิกรรม การที่เลิกให้ผลก็เหมือนเมล็ดพืชที่ถูกเอาไปคั่วไฟเรียบร้อยจะไปปลูกอีกไม่ได้แล้วหมดไปแล้ว อโหสิกรรม ถ้าใครอยากจะเลิกกรรมกับใคร ง่ายๆก็อโหสิกรรมเนี่ยจะช่วยได้ มาเรื่องหนึ่งของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยในครอบครัวกสิกรรมเนี่ย จะเลี้ยงไก่ด้วยฮะ ถึงเวลาแม่ไก่ ออกไข่ ก็คือมันออกลูกออกมาแต่ลูกตัวเองเป็นไข่เนี่ยออกมาปุ๊บ นี่ก็เอาไข่ไปกินตลอดเลยหยิบไข่ไปกินหยิบไข่ไปกิน แม่ไก่นี่ก็ไม่ชอบนะไม่พอใจเลย นี่เด็กคนนี้หยิบไข่ไปกินปุ๊บก็เลยอาฆาตเด็ก อาฆาตเด็กคนนี้ ว่าให้ต่อไปให้ฉันกินลูกแกบ้าง อาฆาตนี้นะ พอเด็กนี้ตายไป กรรมนี้ไปเกิดเป็นไก่ ไก่ตายไปเกิดเป็นแมว ถ้าดันมาเกิดมาอยู่ในโซนเดียวกันอีก พอถึงเวลาพอไก่ ออกมาเป็นลูกเป็นลูกเจี๊ยบพาไปเดินอะไรก็ตามที แม่แมวนี้ก็เรียบร้อยเลยฮะจับเจี๊ยะกิน กินเงี้ยกินไปเรื่อยๆพอมีลูกอีกก็กินอีกมีลูกอีกก็กินอีกมีลูกก็กินอีกเงี้ย ซ้ำแล้วซ้ำอีกก็จองเวรกันไปเงี้ย พอชาติถัดมาเนี่ย ไก่ก็ไปเกิดเป็นเสือเหลือง แมวไปเกิดเป็นพวกเนื้อพวกกวางวะเนี่ย ไอ้เสือเหลืองมันก็ไปกินลูกของ ลูกกวางนี่ลูกเนื้อนี่ ก็กินเนี่ยเป็นบ่อยๆเลยลูกตัวหนึ่งตัวสองตัวสามซ้ำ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 ก็วนเวียนเนี่ยผัดกันกินนะสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาจองเวรไปเรื่อยๆพอถึง ชาติสุดท้ายในสมัยพุทธกาล ฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นยักษินี ฝ่ายหนึ่งมาเกิดเป็นผู้หญิง แล้วก็มีท้องมีลูกอะ พอมีลูกทีไร ยักษ์นี้ก็ไปกินตลอดเลยสุดท้ายก็หนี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 ไปเรื่อยๆก็มาเจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็สอนทั้งยักษ์ยักษินีและสอนทั้ง ผู้หญิงคนนี้ ว่ากรรมระงับด้วยการไม่จองเวรไอ้ที่เราได้ยินบ่อยๆว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรก็มาจากเรื่องนี้แหละ ก็ให้อโหสิกรรมกันซะเธอเนี่ยจองเวรกันมาอย่างเงี้ยนับภพชาติเราไม่ถ้วนแล้วเยอะแล้ว พอเสียเถอะหยุดแล้วเถอะ พอทั้งคู่ฟังเงี้ยโอ้โหมันสลดใจนะ มันย้อนไปเรื่อยย้อนย้อนย้อนถ้ามันเห็นชาติเดียวเนี่ยมัน มันนึกไม่ออกนะมันบอกเฮ้ยก็เธอทำฉันน่ะเธอฆ่าฉันก็กินลูกฉันฉันแค้นเธอ ไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอมเนี่ยโห พอถ้าย้อนไปได้ปุ๊บอ้าวชาติที่แล้วเธอเหมือนกันแหละเธอก็ทำฉันเนี่ยนะ พอระลึกไปเรื่อยๆไหมอ๋อก็เจ้าเป็นเจ้ากันมาเนี่ยโอ้พูดง่ายแสบทั้งคู่ฮะ ถ้ามันจะแย่ก็แย่ทั้งคู่ไม่ดีก็ไม่ดีทั้งคู่เอาละโอ้ยเหนื่อย เจ้ามันไปกันแล้วกันจบกันไป เอาโหสิกรรมมันไป โอ้โหนี่มัน ถ้าคนทั่วไปมันคิดยากกันนะ คิดยากมันเห็นแค่สั้นๆแค่นี้ไงเห็นสั้นๆเนี่ยเธอทำฉันเธอทำฉัน ฉันแค้นเธอให้อภัยไม่ได้หรอกเงี้ย แต่ถ้าเรามองข้ามชาติไปเรื่อยๆอย่างนี้ได้อ๋อ อ่ะเข้าใจแล้ว นะจะให้กรรมที่ผูกเวรกันมาหมดก็ต้องอาโหสิกรรมไป นะอันนี้ก็เป็น กรรมหลักๆในสิบสองกรรม ว่ารวดเดียวทีเดียวนะฮะ ใครรู้ในกว้างๆอธิบายไม่ได้ยาวอะไรนักเนี่ย แต่ถ้าสรุป ง่ายๆสั้นๆมันจำไม่ได้หรอกสิบสองกรรมเนี่ยนะมันเยอะด้วยทั้งศัพท์เทคนิคนะศัพท์บาลีอย่างนี้นะ ให้จำสองอย่างพอหมองกับใสกรรมที่ทำให้หมองกับกรรมที่ทำให้ใส จากสิบสองอย่างเนี้ย หลังพุทธพจน์ที่ว่าจิตเตสังกิริเถทุกติปาติกังขาเมื่อจิตเศร้าหมองทุกติเป็นอันหวังได้ จิตเตอสังกิริเถสุคติปาติกังขาเมื่อจิตไม่เศร้าหมองสุคติเป็นอันหวังได้แต่สุคติเป็นที่ไปนะ อย่างเราก็ละชั่ว นะไม่ทำบาปไม่ทำกรรม มีสติตรงนี้ให้มากขึ้นเลยแล้วก็พยายามทำกรรมดีมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อย พยายามทำใจให้ใสมากขึ้นไปเรื่อย กรรมอะไรที่ทำแล้วใจใสนี่แหละคือกรรมดี และสุดยอดของใจใสก็คือการเข้าถึงพระธรรมกายภายในนี่แหละ พอเราฝึกสมาธิมากเข้ามาเข้าใจเราจะใสมากขึ้นพออะไรที่ทำให้เราใจขุ่นเนี่ย พอเราหลับตาทำสมาธิไอ้สิ่งขุ่นๆนั้นมันจะตกตะกอนได้เร็ว หมองไอ้ที่หมองก็หมดไปเร็ว ถ้าเราไม่ฝึกสมาธิเนี่ยถ้ามันหมองแล้วมันหมองนานมันติดทนนานนะ นานมากเลย แต่เราฝึกสมาธิเนี่ยมันจะหมองหายไปเร็ว พอใจใสก็ใสได้เร็วใสได้นานใสได้มากขึ้นไปเรื่อย เพราะฉะนั้น ทำใจใส ให้ดีนะให้มากไปเรื่อยเลย ฝึกสมาธิมากมากมากไปเรื่อยๆเลยอย่าทิ้งอย่าท้อ ทำไปเรื่อย แล้วเราก็จะเป็นสุดยอดแห่งกรรมดี คารุกรรมฝ่ายดีเกิดขึ้นมานะฮะนี่ก็จะฝากข้อคิดไว้ตรงนี้นะว่ากรรมสิบสองอย่าง จำอะไรไม่ได้ก็จำไว้กรรมที่ทำให้ใจหมองกับทำให้ใจใส สุดยอดของใจใสก็คือฝึกสมาธิให้เต็มที่อย่างนี้แล้วก็จะทำให้เราปิดอบายไปสวรรค์นะมีแต่ผลดีอย่างเดียวเลยนะฮะก็ฝากข้อคิดไว้ตรงนี้กับทุกท่านนะฮะ
สาธุ